ทำอะไรก็ช่วยเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ด้วยครับทำความสะอาดด้วย
ที่ไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำการแสดงต่างๆนะครับก็ลื่นไหลไปด้วยดีและขอบพระคุณฝ่ายจัดงานแล้วก็
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยืนด้วยครับ
ประสานอาจารย์กับอาจารย์นักดนตรีเนาะยังไม่ลงหรอกคุณสายสิน
เดี๋ยวให้ไอ้พนักงานก่อนเรานะครับไอ้สายสิญ
เอาไปพัก หลายครับหลายครับพี่น้องนะครับนอกจากการที่ดีนะคุณแชมป์เนาะถือว่า
เมื่อกี้นี่พี่พลากรเห็นมีการแข่งขันกับหาดแล้ว
ครับ
วัตถุดิบอย่างหนึ่งที่เหลือลง
เนาะ
ภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์
ทุกภาพยนตร์ในเมเจอร์ครับเมเจอร์
พี่น้องรถผลไม้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอพื้นที่ให้
ครับ
นักแสดงมาสโลปได้จัดแถวจัดที่ก่อนเชิญ
แล้วก็ศูนย์สร้างเทคโนโลยีเสรีพัฒน์นะครับวันนี้มาซ่อมมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย
อ๋อมาบริการฟรี
ครับผมแล้วก็ตลาดเขียวอบจยโสธรเราด้วยนำแตงโมแตงไทยมาสนุกแล้วก็ได้รับประทาน
โอ้ย ได้อิ่มและอิ่มบุญ
ผลไม้ได้อิ่มร่วมกันด้วยได้อิ่มบุญด้วย
อิ่มบุญน้ำ
ปีต่อไปก็อย่าลืมเนาะ
มา ผู้ใดก็ได้พวกไงเนี่ยมาฝากในหมวกนี่หมวก
มาฝากนะขอบคุณนะครับ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี ขอญาตว่าสัน จากกับแม่
ครับ
สุขีมันเสมอมันคือเก่า
ครับน้องพาครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยขอบพระคุณนะครับน้องพาเนาะ
ว่าไอ้สิน โอ้
ขอบคุณนะครับ
บ่ไหวแล้วสินเอ้ยเอาไป สี่คนนี่ไผเอามาฝากมาด้วย
นี่บนเนาะพิธีกรบนเวทีครับครับอนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแชมป์รถยนต์สีดำนะครับกไก่วแหวน5083ชลบุรี
ครับ
กรุณาเลื่อนรถของ
ปั่นกันเลย ผลไม้นะแบ่งปันกันผู้ใดอยาก แบ่งปันผู้มาร่วมงานรถผลไม้ตอนนี้ผลเรียบร้อยแล้ว เอาไปก็จะแข่งกับเราเหรอ
พี่บอกว่าลงกาแข่งนั่ง
<laughs> เห็นเอาถ้าดูตามสายตาก้อยกับเล่านี่ถ้ามีปริมาณให้กินนี่คิดว่าสู้เราได้ปะ
ได้ค่ะ
สู้ได้เนาะ
พี่พีทป่ะจ้ะอ๋อพี่พีทตอนนี้เพิ่นรีวิวงานอย่างเดียวแต่เคยไปแข่งแล้ว
แมน เคยแข่งแล้วเป็นยังไงแข่งกับเราตอนนั้น
แม่นค่ะ เพิ่นรีวิวกินอาหารซื้อแต่เพิ่นได้แข่งกินจุกันจ้ะ
ส่วนใหญ่บอกใครแข่งกินแต่เรานี่ก็คือเมื่อวานนี้ล่าสุดไปแข่งที่รัชดาแล้วก็ชนะนักกล้ามด้วย
แม่น ใช่ค่ะ
เคยได้แชมป์ประเทศไทยเมื่อไหร่ครับ
คือว่าเป็นแชมป์ส่วนใหญ่อะค่ะเป็นของฝ่ายหญิงประมาณ 80% ค่ะ
ทั้งหมดเลยที่ไปแข่งมาก็คือชนะมาตลอด
ประมาณ80%ค่ะถ้าหากว่าเจอตัวท็อปผู้ชาย
ครับ
ที่กินจุเยอะกว่าเราเราก็จะแพ้กว่าที่สองที่สามอะไรอย่างเงี้ยพี่
แต่มีรางวัลติดตลอด
ปีรางวัล
ชื่อเพจอะไรครับชื่อเพจ
เจ๊ก้อยซอยแหลกนักกินจุหญิงแห่งประเทศไทยค่ะ นี่ละลงแล้วค่ะ
ไอ้สงสัย มึงกินหลายๆมึงไปไม่ใส่ มึงอยู่นี่ โอ้โห
มีพุงมันออกอยู่จ้ะแต่ว่า
มีวิธีดูแลยังไงครับเวลากินแน่นๆจุกๆอย่างเงี้ย
สักพักนึงก็จะย่อยแล้วก็ออกกำลังกายแล้วกินไฟเบอร์จ้ะ
โอ้มีไฟเบอร์นะ
แมนค่ะ
แมนวะเป็นคนมีคมคำใส่ที่
ใช่ค่ะ
บ้านหยัง
น้องเกษมค่ะ
อยู่หนองเกษม
มนต์สิทธิ์ใกล้ๆบ้านมนต์สิทธิ์
ใกล้ๆบ้านมนต์สิทธิ์เลย
ผมใกล้บ้านมนต์สิทธิ์
เอาสวยๆน้องเลยนะ โอ้มายืนข้างหน้าหน่อยเจ๊ก้อย เบอร์3
ช่างน้ำหนัก ผมกินมาเหมือน4 กิโลครึ่ง
ผมว่ามี4 กิโลขึ้นอ่ะ
คืออยู่
4 กิโลขึ้นอ่ะ
กิโลครึ่งหมดกิโลครึ่งครับผม
อันนี้เดี๋ยวเขาหัก
1.8
ทานไปทั้งหมด
3 กิโล
2 ขีด อยู่บ้านกิจวัตรประจำวันเห็นอย่างแนวว่าสั้นอ่อนแล้วกันผู้คอยเห็นอย่างแนว
เราเห็นอย่างไร
อันดับแรกเลยเตือนขึ้นมาเห็นอย่างดอก
ว้าว
เศร้าหาโทรศัพท์ก่อนแล้วหายก่อน
เจ้าจะเป็นผู้หาไอ้ศีลเลยเจ้า
โอ้ยนี่
เมียเล่า
นี่เนี่ยครูไม่มีทั้งกี่ศีล
เอาไหมเอาไหม โอเค ผมไม่ไป
ยินดีต้อนรับท่านนายกวิเชียร เอาโซ่เขา อันนี้นะพัชวัฒน์หมายเลข4ทุกไม่นาน ตอนนี้หมายเลข3กินไปหมด2 กิโลครึ่งนะครับ ส่วนหมายเลข4ตอนนี้กินหมดไป8 ขีด
ไอ้สิงมันกิโลเดียวนึง
โอ้ เดี๋ยว พี่น้องรถผลไม้ยังเอาผลไม้ออกจากรถได้คนตัดสินยังบ่แล้ว
เสียงเจ้าหู้จัก
รถเอผลไม้อย่าเพิ่งเอาผลไม้ออกนะครับกรรมการตัดสินยังไม่เสร็จนะครับ เอาผลไม้ไว้เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
ให้กรรมการตัดสินก่อนนะครับรถแห่ผลไม้ ตอนนี้ธนโชติกินไปหมด1 กิโล ออกอากาศไปบ่ลูก ผู้ว่างามเฮากินมุ้มมามรวด โอ้ยสมิงดำก็ว่าเอาดอกไอ้พระลาก่อนเลี้ยงซ้ายหัวไอ้ไหมไหมไหมไอ้ไหมไอ้ไหม ไอ้ไหมสู้เขาไอ้ไหม ไอ้ไหมสู้เขา เฮ้เฮ้
เอา
สู้เขาเลยสู้เขาสู้เขา เฮ้เฮ้
ไอ้ไม้เป็นยังไงไอ้ไม้
ไอ้ไหม เดี๋ยวตอนนี้
เจ้าเห็นไหมเจ้าเห็นอยู่ว่า
ไอ้ไหมเริ่มลูกท้องแล้วไอ้ไหมเริ่มลูกท้องแล้ว4 3 2 1 เริ่ม ฟ้ากินหน่อยนี่ไหมเฮ้ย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 
นี่เขาถอยเด้อกันเด็กไปเที่ยวนั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยลูก
เฮ้ยปักเสียงปักเสียง
เอาไหมเอาไหมโอเค ผมไม่ไป
ยินดีต้อนรับท่าน พี่น้องรถผลไม้ยังเอาผลไม้ออกจากรถได้คนตัดสินยังบ่แล้ว
เสียงจะหู้จัก
รถเอผลไม้อย่าเอาผลไม้ออกนะครับกรรมการตัดสินยังไม่เสร็จนะครับ เอาผลไม้ไว้เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
ให้กรรมการตัดสินก่อนนะครับรถแห่ผลไม้ ตอนนี้ธนโชติกินไปหมด1 กิโล สู่พิธีมอบรางวัลกันก่อน ชมครับจัดยิ่งใหญ่ทุกปีขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอขบวนเข้ามาสักครู่หนึ่งก่อนนะครับรอขบวนเข้ามาสักครู่หนึ่งก่อน
จากสวนไหนครับ
แข่งขันเสร็จสับนะครับ
อ๋อ
ในช่วงนี้ก็จะประกาศผลมอบรางวัลการแข่งขันประกวดร้องเพลงกันก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้นะครับจะขออนุญาตเจ้าหน้าที่
นายกนะ
ไปเชียร์
อันนี้แถมอันนี้แถม
ขบวนแห่ ผลไม้มาถึงแล้ว
ขอบคุณนะครับวัน อ๋อเดี๋ยวนะครับเพื่อที่จะประกาศ
ขับลอย ผู้แสก จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากพบ